i ไอคอนเยงสุภับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือไอคอนสยา สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาล่องเรืออีกครั้งนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ก้าวเข้าสู่ช่วงไฮซีซันของประเทศไทยแล้วนะครับผมนะครับดูท้องฟ้าสิครับผมสวยมากตอนนี้เวลา6โมงนะครับ6มโ6มงเย็นอย่างสวยเลย บรรยากาศตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือพระอาทิตย์นะครับ ะที่ท่าเรือนี้สหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ก็มาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Next Pier ท่ามหาาด Star M Alight Pier 4ท่ามหาราชมมูนี้มอลล์ and Sam O Thai The Thai Costume Shop วัดอรุณวัดอรุณสำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเืยอะวัดอรุณวัดอรุณ The Passengers aligning here please On the side alright, Street, China Town got in my For passengers arriving here, please stand by at the. exit. Please mind the gap between the boat and the pier. Want to the Girl. Please mind the gap between the boat and the pier. สู่ช่วงไฮซีซั่นแล้วนะครับท่งเที่ยวก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับผมด้านี้ก็คือต้อนคริสต์มาสนะครับผมนะัอยู่ที่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับของปี2025นี้นะครับผมก็ถือว่าเปลี่ยนไปครับผมไม่เหมือนเดิมโอเคทุกคนนะเเาไจอกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ